การแข่งขันฟุตบอล AssetWise สยามกีฬาคัพ 2024 นะครับ ราชวินิตมัธยมครับพบกับคลองโคนอะคาเดมี่ครับ เปิดขึ้นมาครับคลองโคนโอ้โหมีพื้นที่เลยครับเอาละครับด้านข้างด้านในมีเพื่อนรออยู่แล้วโอ้โหชาร์จไม่โดนครับตัวสุดท้าย โอ้โหเดี๋ยวดูกันหน่อยครับ เป็นจังหวะนี่ครับลากมาแล้ว โอ้โหด้านในรอชาร์จอยู่แล้วแต่เปิดลูกนี้มันลึกไปนิดนึงครับ โอ้โหถ้าเมื่อสักครู่เข้าไปเนี่ยจะเป็นลูกยิงสุดสวยแน่นอนเลยครับ แต่พอไม่เข้าเนี่ยลุ้นต่อครับจากเตะมุม เปิดเข้ามาตัวไกลได้โหม่งแล้วลองยิงจ่อชนคานครับแล้วจะซ้ำลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู ครับโอ้โหเปิดเข้ามาครับ โหม่งแล้วโอ้โหจ่อครับ ก่อนที่จะรับเข้าซองไว้ได้ เอาบอลลงได้คืนหลังก็มาครับ ย้อนมาแล้วได้แปะลูกนี้โอ้โหยังทิ้งตัวเซฟไว้ได้ครับทางด้านณัฐกรสอนปุด เปิดมาตรงนี้โอ้โหแล้วเดี่ยวๆโล่งๆของวันชาติครับ เบาเกินไปครับไม่ได้ครับ ดึงแล้วเปิดหยอดจอดมาด้านไหนได้มงเช็ดโอ้โหเปลี่ยนทางลูกนี้โดนหนาเกินไปครับ โอ้ยังไม่เข้ากรอบครับ โอ้เป็นทางด้านหมายเลข17นะครับวรฤทธิ์ครับโอ้โห ดูภาพช้ากันหน่อยครับ นี่ครับเป็นจังหวะวางเข้าไปลุ้นเลยครับแล้วโอ้โหได้เทคเดี่ยวๆคนเดียวครับ หลุดเสาไปเองครับจังหวะขึ้นเทคเมื่อสักครู่ เล่นฉลาดครับทางฝั่งราชวินิตมัธยมครับ แล้วจะได้ย้อนทางเดิมเลยครับ ด้านข้างมีประคองอยู่แต่เลือกที่จะล็อกเข้ามาด้านในแล้วทิ้งไปพื้นที่ว่างตรงนี้อะไรครับในกรอบเขตโทษล็อกกลับมาแล้วเสียหลักลงไปลองยิงดูโอ้โหยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ แล้ว มีพื้นที่ครับวีระเทพล็อกหาเหลี่ยมไปลองปัดดูลูกนี้โอ้โหยังไม่ผ่านเลยครับวีระเทพ โอ้โหดูกันหน่อยครับ จังหวะหาเหลี่ยมปั่นของวีระเทพแกเนี่ยเด็ดขาดจริงๆแต่หลุดเสาไปนิดเดียวเท่านั้นไงวีระเทพ ทุ่มเข้ามาในกรอบเขตโทษ บังได้ครับย้อนกลับมา แล้วเปิดหยอดมาหลุดลูกนี้โอ้โหยังคว้าไว้ได้แล้วโอ้โห ยังปัดออกไปได้ครับเดี๋ยวดูภาพช้ากันหน่อยครับ เนี่ยเป็นจังหวะหยอดมาแล้วโอ้โหดีที่ไม่ไปโดนใครตรงนั้นครับ ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาครับจบเกมครับทางด้าน โรงเรียนราชวินิตมัธยมครับ เสมอกับทางด้านคลองโคนอะคาเดมี่ครับ0-0ครับ
ชมถ่ายทอดสดพร้อมติดตามความเคลื่อนไหวและการแข่งขันได้ทุกช่องทางของสยามกีฬาคัพ